รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่กระทรวงแรงงานพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์เข้ารับตำแหน่งปลัดกระทรวงแรงงานมั่นใจประสานข้าราชการทุกภาคส่วนเพื่อประโยชน์ของแรงงานเป็นสำคัญครับ
แม้กระผมจะไม่เคยทำงานที่ในกระทรวงแรงงานเลยก็ตาม แต่ผมเชื่อมั่นใน เจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกท่านนะครับ อันนี้เรียนตามตรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อมั่นเค้าเราทำงานคนเดียวเราทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรามีหน้าที่เข้ามาเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมและก็ผลักดันรวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆให้พวกเขาด้วยนะครับ
จากเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอ.บต.นิติบุคคลอยู่ในบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีข้ามห้วยสู่กระทรวงแรงงานพิสูจน์ฝีมือท่ามกลางปัญหาแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวรวมถึงประกันสังคมที่กำลังเดือดอยู่ในขณะนี้ครับ ว่าแล้วต้องล่มนายจ้างสถานประกอบการผู้รับอนุญาตให้นำคนต่างด้าวมาทำงานบุกกระทรวงแรงงานล้นห้องประชุมหลังจากระบบ e-Workpermit ที่จ้างเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานออนไลน์ขัดข้องตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นไอทีหมด ดิฉันอายุ 60 แล้ว ดิฉันต้องมาเรียนรู้เรื่องการเข้าระบบ เมื่อวานนี้ก็เข้าไปแล้ว เราเข้าระบบในตัวแทน แต่กลายเป็นว่าเข้าเป็นระบบผู้ประกอบการ
AI ไม่ตอบเลยค่ะ
AI ไม่ตอบอะไรเลย
นายพิเชษฐ์ ทองพันธ์อธิบดีกรมการจัดหางานก็ไม่นิ่งนอนใจเร่งติดตามแก้ไขทันทีครับ
เราเห็นว่าจริงๆแล้วจริงไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับมันยังไม่ลื่นไหลนะครับก็เลยอยากจะให้ระบบเปลี่ยนผ่านใหม่ซึ่งเป็นระบบที่เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีบอกนะครับจะทำให้ นายจ้างได้ความสะดวกรวดเร็วและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความโปร่งใส นะครับแต่อีกกระบวนการที่มันยังติดขัดเล็กๆน้อยๆเนี่ย เปิดใหม่ทุกอย่างครับมันย่อมมีปัญหาอุปสรรคนะครับ
นายจ้างรอหน่อยนะครับระบบก็ใหม่กำลังปรับปรุงจำให้เข้ากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ครับ วิมานพญาแถนพญานาคและพญาคันคากยักษ์ของจังหวัดยโสธรมีตำนานมาอย่างไรครับว่ากันว่าที่เมืองอินทปัตนครมีพระโอรสรูปพันผิวพรรณคล้ายคังคกนามว่าพญาคันคากเมื่อเติบโตขึ้นกลายเป็นหนุ่มรูปงามเป็นที่เคารพของประชาชนจนลืมบูชาเซ่นไหว้พญาแถนพญาแถนโกรธจัดจึงสั่งลงโทษโดยให้พญานาคงดพ่นน้ำหรือปล่อยฝนเกิดความแห้งแล้ง7 ปีเรือกสวนไร่นาเสียหายพญาคันคากจึงนำทัพพร้อมด้วยมหามิตรคือพญาปลวกสร้างจอมปลวกสูงใหญ่ไปจนถึงสวงสวรรค์วิมานที่พญาแถนประทับอยู่ พร้อมด้วยนำพญามดพญาต่อพญาผึ้งพญาแมงป่องพญาตะขาบทำสงครามกันครับมอดปลวกกัดเจาะด้ามมีดที่เป็นไม้ผุพังมดผึ้งต่อแตนแมงป่องตะขาบต่อยตีจนพญาแถนแพ้พ่ายและบังคับให้พญาแถนสั่งการให้พญานาคปล่อยน้ำแต่เล่ห์เหลี่ยมของพญาแถนยังไม่หมดครับ
พญาแถนก็เอาอีกแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาโลกมนุษย์เหมือนกันแต่ปล่อยมามากเกินไปก็เองให้ข้าปล่อยนี่ก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อยน้ำก็เลยท่วมอีก
ปล่อยน้ำมากจนน้ำท่วมเรือกสวนไร่นาเสียหายครับ ช่วงถามแรงตอบแรงพญาแถนเจ้าเล่ห์ทำให้พญาคันคากต้องขึ้นสวรรค์ไปทำสนธิสัญญากันใหม่ประเพณีบุญบั้งไฟจึงเกิดขึ้นครับ
ถ้าพลเมืองแถวนี้อยากได้น้ำต้องการน้ำเมื่อไหร่ให้ทำอะไรนะครับก็คือประเพณีบุญบั้งไฟไง ให้จุดบั้งไฟขึ้นไปบนอากาศเพื่อแจ้งพญาแถนรับทราบ
ปล่อยน้ำได้แล้ว
ว่าปล่อยน้ำได้แล้วถูกต้องเลยครับปล่อยน้ำได้แล้ว
เมื่อน้ำใช้เพียงพอกับการเกษตรแล้วก็ต้องทำสัญลักษณ์ลอยฟ้าแจ้งพญาแถนพญานาคครับ
ทำไงน้ำจึงจะพอ ก็เลยเกิดเป็น ว่าวดุยดุยไง
เอาว่าวดุยดุยอีก
ฉะนั้นชาวบ้านตอน
ว่าวจุฬา
ฤดูหนาวใช่ไหม ก็ทำว่าวดุยดุยว่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพญาแถนพญานาคไม่ต้องปล่อยน้ำแล้วนะอุดมสมบูรณ์แล้ว
ประเพณีบุญบั้งไฟและว่าวดุยดุยเสียงกังวานแห่งสายลมจึงมีต้นกำเนิดขึ้นที่ดินแดนจังหวัดยโสธรนะครับเจ้านายปูนปูน
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน